ช่อง Sanonoi Story ขอเสนอนิทานเรื่อง คนไม่รักดี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงชายคู่หนึ่ง ทั้งสองเป็นผัวเมียที่รักกันมาก จนทั้งคู่นั้นมีแต่ผู้คนต่างอิจฉากันทั้งบาง ไม่ว่าจะไปที่ไหน ผู้คนชาวบ้านก็จะเห็นสองคนผัวเมียนี้ตัวติดกันตลอดเวลา ผัวมีชื่อว่านายดุย ส่วนเมียนั้นชื่อว่านางมะกอก ทั้งสองผัวเมียตบแต่งกันออกเรือนมา5 ปีกว่าแล้ว ก็ยังรักและเข้าใจกันดุจดั่งข้าวใหม่ปลามัน ไม่ว่าจะไปที่ใด ก็มีแต่คนต่างอิจฉาในความรักของทั้งสองผัวเมีย อยู่มาวันหนึ่ง นายดุยมีเพื่อนที่สนิทชิดเชื้อกันมาตั้งแต่น้อย แต่ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมานานมากแล้ว เพื่อนของนายดุยนั้น บังเอิญว่าเขามาเดินที่ตลาดที่นายดุยไปขายไม้กวาด แล้วก็ได้เอ่ยทักท้วงขึ้น ดุย ใช่ดุยไหม สบายดีหรือไม่ได้เจอกันตั้งนาน ตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนี้ดูหล่อเหลาเอาการเลยเชียวนา เฮ้ย ใช่เกียรติไหม โอ้โห ข้าละจำเอ็งไม่ได้เลยละ ดูแล้วเอ็งมั่งมีขึ้นนะ ไปทำอะไรมาล่ะ ถ้าคุยกันตรงนี้ก็คงจะยืดยาวน่าดูเลยละ งั้นเอาไว้เอ็งขายของเสร็จปิดร้าน ข้าจะไปนั่งดื่มคุย กินกันที่บ้านเอ็งแล้วกันนะ ได้สิ ข้าจะเตรียมน้ำข้าวทิพย์รอเอ็งนะ วันนี้ข้าจะไม่ยอมแพ้เอ็งแน่ๆละ ดูซิว่าใครจะเมาก่อนกัน เมื่อนายดุยกับนายเกียรติคุยกันเสร็จแล้ว ทั้งคู่ก็ต่างแยกย้าย นายดุยก็เตรียมเก็บข้าวของปิดร้าน ไปซื้อน้ำเมาเพื่อเตรียมรอเพื่อนรัก ที่นัดกันว่าจะมาดื่มกินที่บ้าน เมื่อนายดุยกลับมาถึงบ้าน ก็ได้บอกนางมะกอกผู้เป็นเมียว่า มะกอกที่รัก วันนี้ไอ้เกียรติเพื่อนรักพี่จะมาดื่มกินที่บ้านเรา เจ้าเตรียมกับแกล้มอร่อยๆให้พี่ที ทำให้สุดฝีมือเลยนะ จ้าพี่ดุย งั้นข้าไปซื้อของที่ตลาดก่อนนะจ๊ะพี่ อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ ไม่ละ ข้าตามใจเจ้าเลย เจ้าทำอะไรก็อร่อยหมดแหละ จ้า ปากหวานตลอดเลยนะจ๊ะพี่เนี่ย ระหว่างที่นางมะกอกไปซื้อของที่ตลาดนั้น เธอก็เกิดหน้ามืดจนเกือบล้มลงพื้น บังเอิญนายเกียรติเห็นเลยรีบไปช้อนตัวเธอไว้ แล้วก็ได้พาเธอนั่งพักที่ตลาด ตั้งแต่นั้นมา นายเกียรติกับนางมะกอกนั้น ก็รู้สึกต้องตากัน แต่นางมะกอกก็ไม่รู้เลยว่า นายเกียรตินั้นเป็นเพื่อนสนิทของสามีตนเอง แถมเป็นเพื่อนที่รักกันมากด้วย เพราะทั้งคู่โตมาพร้อมๆกัน แต่พอเริ่มโตขึ้นอีก ก็ต่างแยกย้ายกันไปมีชีวิตใครชีวิตมัน เพิ่งจะได้มาพบกันก็ไม่กี่วันนี้ พอนางมะกอกกลับถึงบ้าน เธอก็เตรียมกับข้าวกับปลากับแกล้มให้สามีและเพื่อนได้กิน และแล้วก็ได้ยินเสียงชายดังขึ้นเรียกนายดุย ดุยเอ้ย ข้ามาแล้ว วันนี้ข้าเอาไก่ต้มของฝากมาให้เอ็งด้วยนะ ของโปรดเอ็งตั้งแต่สมัยยังเล็กข้าจำได้ โอ้โห แกยังจำได้เลยนะ ว่าข้าชอบกินอะไร ขอบใจเอ็งมากนะ เดี๋ยวข้าไปบอกให้เมียเอากับแกล้มออกมาให้เราก่อนนะเว้ย มะกอกเอ้ย ไอ้เกียรติเพื่อนพี่มาแล้ว เอากับแกล้มออกมาให้ที จ้า พี่ดุย รอแป๊บหนึ่งนะ และแล้วพอนางมะกอกเดินออกมา เพื่อนำกับแกล้มมาวางไว้ที่โต๊ะให้นายดุยกับนายเกียรติได้กิน นายเกียรติก็ตกตะลึง ตาค้างว่าหญิงงามที่ตนหมายปอง เป็นเมียรักของเพื่อนสนิท นายเกียรติจึงพูดอะไรไม่ออก แล้วก็ได้นั่งกิน ทั้งสองก็คุยกันปกติหัวเราะชอบใจ ส่วนนางมะกอกเองก็มีตกใจสะดุ้งเล็กน้อย เพราะเธอเจอชายคนนี้ที่ตลาด ตอนตนกำลังจะเป็นลมลงพื้น ชายคนนี้มาอุ้มช้อนตัวเธอไว้ จนเธอนั้นต้องตาต้องใจเขาด้วยเช่นกัน นายดุยก็เลยแนะนำเมียรักให้เพื่อนสนิทได้รู้จัก เอ้ย เกียรติ นี่มะกอกเมียรักข้า แต่งงานกันมา5 ปีแล้ว เราสองคนอยู่ด้วยกันมาก่อนหน้านี้แล้วละ รวมแล้วก็น่าจะ7-8 ปีแล้วละ รู้จักกันไว้สิ สวัสดีจ้าแม่มะกอก สวัสดีค่ะพี่เกียรติ อ้าว ถึงกับตะลึงตาค้างเลยสิไอ้เกียรติเอ้ย เมียข้าก็งามขนาดนี้ ไม่แปลกเลยที่เอ็งจะตะลึงในความงามของนาง ข้าถึงได้รักนางขนาดนี้ไงเล่า ก็จริงของเอ็ง เมียเอ็งก็งามขนาดนี้ ข้าดีใจด้วยนะ คงมีความสุขกันน่าดูละสิไอ้เพื่อนรักเอ้ย ทั้งคู่ก็ดื่มกินกันจนเมามาย และตั้งแต่นั้นมา นายเกียรติก็หมั่นมาบ้านนายดุย มานั่งดื่มกินกันแทบทุกวัน จนทำให้นายเกียรติและนางมะกอกนั้น เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น แต่ด้วยความที่นายดุยไว้ใจเมียและเพื่อนรักตนเองมาก เลยไม่คิดว่าเมียและเพื่อนตนเองนั้นจะแอบทำอะไรไม่ดีลับหลัง แต่แล้วทันใดนั้น เรื่องก็เกิดขึ้น เวลาผ่านไป1 ปีเต็มๆ ที่นายดุยกับนายเกียรติดื่มกินใกล้ชิดสนิทสนมกัน นางมะกอกกับนายเกียรตินั้น ทั้งคู่ก็เริ่มมีใจให้กัน มะกอกเองก็เริ่มมีอาการขัดแย้งกับผัว ผัวทำอะไรก็เริ่มไม่ถูกใจ และแล้วในที่สุด นางมะกอกกับนายเกียรติเพื่อนรักของนายดุยนั้น ทั้งคู่ก็ทำผิด ทำไม่ดีลับหลังต่อนายดุย ทั้งคู่แอบคบหากัน นางมะกอกเองก็แอบนอกใจสามี ไปคบกับเพื่อนสนิท ตัวนายดุยไม่เคยสงสัยเมียเลย ว่าหลังๆมานางมะกอกชอบไปที่ตลาดเพียงลำพัง แต่เมื่อก่อนนั้น เธอจะชอบชวนตนเองไปด้วยอยู่เสมอ ทั้งคู่ไม่เคยห่างกันเลย จนเวลาผ่านไปได้3 ปีเต็มๆ นายเกียรติกับนางมะกอก ก็แอบคบกันลับหลังนายดุยมา3 ปี จนทำให้นางมะกอกนั้น หันมารักนายเกียรติมากกว่าผัวตนเองด้วยซ้ำ นายเกียรติเองก็ทำผิดต่อเพื่อนรักอย่างมาก ทั้งๆที่นายดุยนั้น รักและหวังดีกับตนเอง แถมยังไปช่วยทำบ้าน แบ่งที่ดินเปล่า ปลูกเรือนให้นายเกียรติได้อยู่อาศัย มีอะไรก็แบ่งปัน นายเกียรติทุกข์ยากลำบากแค่ไหน นายดุยผู้เป็นเพื่อนรักก็ไม่เคยทอดทิ้ง และแล้วก็ได้มีชาวบ้านเขาเล่าลือกันว่า นางมะกอกนั้นมีผัว2 คน เมื่อนายดุยได้ยิน ก็อารมณ์เสียโมโห ถึงกับด่าว่าชาวบ้านที่พูดจาใส่ร้ายเมียตนเอง ตนไม่ยอม แถมยังโกรธชาวบ้านมาก แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรแม้แต่น้อยที่ชาวบ้านพูดอะไรอย่างนั้นออกมา นายดุยเองก็ไม่เคยขุ่นข้องหมองใจเมียรักและเพื่อนเลย แต่แล้ววันหนึ่ง นายดุยนั้นก็ได้ออกไปจับปลาที่ท่าน้ำ เดินไปชวนนายเกียรติให้ไปจับปลาด้วยกัน แต่ตัวนายเกียรตินั้นก็ไม่ยอมไป ตนเองจึงไปเพียงลำพัง แล้วก็ได้คุยบอกเมียว่า จะกลับมาค่ำมืดหน่อย เพราะตนเองกะว่าจะไปหาปลามาแบ่งเพื่อนได้กิน ทันใดนั้น ระหว่างที่นายดุยออกไปจับปลา เขาบังเอิญว่าตนนั้นลืมคลุถังที่จะใส่ปลา เลยต้องวกกลับมาเอาที่บ้าน ระหว่างเดินมาที่บ้านนั้นก็ได้แวะทักทายนายเกียรติ แต่พอไปถึงบ้านนายเกียรติ ก็พบว่าเขาไม่อยู่บ้าน นายดุยจึงไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็รีบดิ่งตรงมาที่บ้านตนเอง เพื่อจะมาเอาครุถัง แล้วก็ได้ยินเสียงคนคุยกันเบาๆบนเรือนของตน เสียงกระซิบกระซาบของชายหญิงนั้น นายดุยรู้สึกว่าตนเองนั้นเริ่มมีอาการพะวง เลยเอาหูไปแนบที่ผนังเรือนของตนเอง แล้วก็ได้ยินเสียงเมียรักกับเพื่อนสนิทของตนคุยกันสองคนหยอกล้อกัน นายดุยจึงเอาดวงตาของตนเองนั้น สอดส่องไปที่ผนังบ้านที่มีรอยแตกร้าว ก็ได้พบว่าเมียรักนั้นกำลังพอดรักกับเพื่อนสนิทของตน นายดุยเป็นชายที่ดีและมีสติ เขาจึงรีบหยิบครุถังแล้วก็ไปจับปลา เดินไปทั้งน้ำตาเสียใจร้องไห้ เพราะตนเองนั้นรักเพื่อนสนิทและเมียมาก ไม่คิดว่าเมียกับเพื่อนรักนั้นจะกล้าทำกับตนเองเช่นนี้ และแล้วพอถึงช่วงค่ำ นายดุยก็กลับมาที่บ้านปกติ เขาเห็นเมียรักกำลังเตรียมกับข้าวกับปลา แล้วก็พูดจากับตนเองดีมาก พี่ดุยจ๊ะ วันนี้อยากกินอะไร ข้าจะทำของอร่อยๆให้พี่กินอย่างสุดฝีมือเลย พี่เหนื่อยไหมจ๊ะ วันนี้ข้านวดให้นะ นายดุยถึงกับพูดอะไรไม่ออก ตนเองก็ได้บอกเมียว่าหิวข้าว แล้วก็เดินไปตักข้าวกินทั้งน้ำตา เมียก็ได้เอ่ยถามขึ้นว่า พี่ดุยจ๊ะ เป็นอะไร ทำไมจู่ๆถึงมีน้ำหูน้ำตา ไปหาปลามาเจ็บปวดตรงไหนหรือจ๊ะ ให้ข้าดูให้นะ ยิ่งเมียรักพูดทำเหมือนตนนั้นห่วงใยนายดุย นายดุยก็ยิ่งน้ำตาไหล เขาก็ได้ลุกขึ้นจากที่นั่งกินข้าว แล้วก็เดินออกมาจากบ้าน มานั่งอยู่ริมน้ำ แล้วก็ได้นั่งครุ่นคิด เตือนสติตนเองว่า คนเรานั้นต่อให้รักกันอยู่กินกันมาเป็นสิบสิบปี แต่หากวันใดที่ต่างฝ่ายหมดใจนั้น ก็อาจจะเลิกลากันได้ในที่สุดเช่นเดียวกัน นายดุยจึงทำใจและคิดว่านางมะกอกคนหมดรักตนเองแล้ว เขาจึงตัดสินใจในช่วงมืด บอกเมียว่าจะออกไปจับปลา ตนเองก็เตรียมเสื้อผ้ามา2ชุด แล้วตั้งแต่นั้น นายดุยก็ไม่กลับมาหาเมียอีกเลย นางมะกอกก็รอผัวจนเวลาผ่านไปถึง7วันแล้ว นายดุยก็ยังไม่กลับบ้าน เธอจึงออกตามหา รวมถึงนายเกียรติก็ออกตามหาเพื่อนรักด้วย ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่า นายดุยนั้นผิดหวังและเสียใจอย่างมาก ที่ทั้งเพื่อนรักและเมียรักนั้นทำผิดลับหลังต่อตนเองอย่างนี้ จนทำให้นายดุยตรอมใจ แล้วยอมปล่อยเมียไป เพราะคิดว่านางมะกอกนั้นไม่ได้รักตนเองอย่างเช่นเมื่อก่อนแล้ว ก็ได้ตัดสินใจไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หางานทำในตลาดต่างเมือง แล้วเขาก็ได้งานทำดั่งที่ตนหวังไว้ และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไป1 ปีเต็มๆ นายดุยก็ไม่กลับมาหาเมียรักอีกเลย นางมะกอกกับนายเกียรตินั้น ทั้งคู่ก็ได้ลงเอยเป็นผัวเมียกัน ส่วนนายดุยนั้นเมื่อออกมาจากบ้านเมีย ระหว่าง1 ปีที่ทำงานนั้น เขาก็ได้มาทำงานที่โรงสีข้าวใหญ่กลางตลาด นายดุยเป็นคนที่ดีมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แถมยังมีรูปร่างหน้าตาที่ดี ลูกสาวเจ้าของโรงสีก็เลยรักชอบคอนายดุย แต่ตัวเขานั้นก็ไม่เคยสนใจแต่อย่างใด ตั้งใจทำงานมาโดยตลอด แต่แล้ววันหนึ่ง เจ้าของโรงสีนั้นเกิดป่วยหนัก และไว้วางใจนายดุยเป็นอย่างมาก จึงขอให้นายดุยดูแลลูกสาวตนเอง และยกลูกสาวคนเดียวของเจ้าของโรงสีให้กับนายดุยได้ดูแล ลูกสาวเจ้าของโรงสีนั้น เธอก็เป็นคนดี และมีหน้าตาที่น่ารักน่าเอ็นดูทีเดียว มันก็ไม่ยากเลยที่นายดุยนั้นจะรักเธอได้ง่าย และแล้วในที่สุด ลูกสาวเจ้าของโรงสีนั้นก็เอาชนะใจนายดุยได้ ทั้งสองก็ได้ตกแต่งงานกัน อยู่กินกันจนเป็นเจ้าของโรงสีใหญ่ นายดุยก็ลืมนางมะกอกเมียรักที่ตนเคยรักมากที่สุดไป และตั้งแต่นั้นมา นายดุยก็ดูแลลูกเจ้าของโรงสี เมียใหม่คนนี้อย่างดีเสมอ แถมลูกเจ้าของโรงสีนั้นก็รักนายดุยมากเช่นกัน และทั้งคู่ก็ได้มีลูกด้วยกันถึง2 คน ต่อมานายเกียรติกับนางมะกอก ก็มาซื้อข้าวที่โรงสี พบนายดุยกับเมียและลูกกำลังค้าขายให้ชาวต่างเมือง นายดุยแต่งตัวดูดี ดูมั่งมีขึ้นมาก นางมะกอกกับนายเกียรติจึงหลบหน้าหลบตาเพื่อไม่ให้นายดุยเห็น แต่แล้วตัวนายดุยก็เหลือบมองมา แล้วตะโกนขึ้นว่า เกียรติ มะกอก ใช่เองสองคนไหม สบายดีนะ ข้าขอแนะนำให้ทั้งสองรู้จักนะ นี่ลูกทั้งสองของข้า แล้วแม่พี่ไร ส่วนนี่ ลูก ชื่อน้องแก้วน้องแหวน ลูกๆ ไหว้อาเขาสิ นี่เพื่อนพ่อ เขาเป็นเพื่อนเก่าพ่อมานานแล้ว นายเกียรติกับนางมะกอกนั้น ก็ไม่กล้าสู้หน้า ได้แต่พยักแล้วก้มหน้าลง นายดุยได้เอ่ยขึ้นว่า เรื่องอะไรที่มันผ่านไปนานแล้ว ก็ให้มันผ่านไปนะ อย่าเก็บมาคิด ให้ชีวิตมันหม่นหมองเลย ต่างคนต่างเริ่มต้นใหม่ เกียรติ เอ็งว่างๆ ก็มาดื่มกินกับข้าได้ทุกเมื่อนะ มะกอก พี่ก็ขอให้เอ็งโชคดี และรักไอ้เกียรติเพื่อนรักพี่คนนี้ให้มากๆนะ พี่ขอตัวก่อน วันนี้ว่าจะพาลูกกับเมียไปเที่ยวต่างเมืองสักหน่อย
และแล้วในที่สุด นายดุยก็ได้ดิบได้ดี ส่วนสองคนนายเกียรติและนางมะกอกนั้น ก็มีชีวิตที่ไม่ได้รวย แต่ก็ไม่ได้จนเหมือนเมื่อก่อน พออยู่พอกิน แต่ทั้งคู่ก็รู้สึกผิดในใจเสมอ ต่อให้นายดุยให้อภัยแล้วก็ตาม ตั้งแต่นั้นมา นายเกียรติกับนางมะกอก ก็ไม่เคยมาซื้อข้าวที่โรงสีนี้อีกเลย ส่วนนายดุยเอง ก็มีแต่เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป มีลูกที่ดี มีเมียที่น่ารัก และอยู่กินกันอย่างมีความสุขตลอดมา จบแล้วนะคะ ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นี่เป็นเพียงนิทานเรื่องเล่าที่เราแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi story ได้มีกำลังใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ